มาดูวิธีการสอบใบขับขี่รถในประเทศญี่ปุ่นของผมกว่าจะได้ใบขับขี่รถรุ่นกลางมานะครับ อันดับแรกผมสอบเป็นใบขับขี่รถยนต์ธรรมดาและเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ในการสอบใบขับขี่รถยนต์ครั้งแรกในญี่ปุ่นของผมก็ค่อนข้างยากหน่อยครับ เนื่องจากใบขับขี่รถในประเทศไทยของผม หมดอายุนานเกินกว่า 3 ปี ต้องกลับไปเมืองไทยสอบใหม่ทำใหม่หมดนะครับ โดยวิธีการของผมคือเดินทางไปกลับไทยญี่ปุ่นอยู่หลายรอบนะครับ เพื่อไปพักอยู่ในประเทศไทยครั้งละ 2-3 อาทิตย์ และรวมกันแล้วครบ 90 วัน และต้องไปขอใบรับรองการเข้าออกประเทศจากหน่วยงานของรัฐมายื่นเรื่องขอสอบที่กรมการขนส่งของญี่ปุ่นนะครับ พอได้ใบขับขี่รถธรรมดาเกียร์ออโต้มาแล้วครบ 2 ปีถึงได้ไปเข้าโรงเรียนสอนขับรถในประเทศญี่ปุ่น เพื่อสอบเป็นรถบรรทุกรุ่นกลาง เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกนะครับ พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาในการสอบใบขับขี่รถในญี่ปุ่นก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ